สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เหตุผลซนฮึงมินเตรียมจัดหนักทีมชาติจีน วันนี้ซนฮึงมินจัดหนักแน่นะฮะทีมชาติเกาหลีใต้เตรียมเปิดสนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัพบอลโลกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบ 2 สาเหตุที่ซนฮึงมินนะครับเตรียมที่จะพังตะข่ายทีมชาติจีนเย็นวันนี้ นอกจากจะได้รับแรงกระตุ้นจากแฟนบอลชาวเกาหลีใต้กว่าเกือบ 70,000 ที่นั่งณสนามฟุตบอลโซลเวิลด์คัพสเตเดียมมาแล้ว อีกทั้ง2สิ่งสำคัญที่อาจจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นเยี่ยมให้กับซนฮึงมินต้องยิงประตูใส่ทีมชาติจีนสิ่งแรกคือเหตุการณ์แฟนบอลจีนที่สวมเสื้อของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าไปนั่งเชียร์ในสนามทีมชาติจีนที่เปิดบ้านพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นัดแรกครับบอลโลกเอเชียแต่ว่าหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับแฟนบอลรายดังกล่าวท่ามกลางแฟนบอลจีนจำนวนหนึ่งที่สวมเสื้อสีแดงกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากทั่วเอเชีย สิ่งที่2มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดตัวจูดซุนซับเบล และว่าเขาจะเล่นให้กับทีมชาติไทยหลังจากนี้โดยข่าวนี้โด่งดังไปทั่วเอเชียโดยทีมชาติไทยกำลังจะได้กองหน้าตัวหลักของทีมชุดเยาวชนของท็อตแนมสเปอร์ U21 ปีเข้าสู่ทีมซึ่งจูดซุนซับเบลเพิ่งจะเป็นแกนหลักสำคัญยิงประตูอย่างต่อเนื่องพาท็อตแนมสเปอร์ U21 ปีผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และแน่นอนซนฮึงมินรับรู้ว่าจูดซุนซับเบลกำลังจะเล่นให้กับทีมชาติไทยซอนนี่คงอยากจะเห็นรุ่นน้องของเขาผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 3 คัดบอลโลกแน่ๆรุ่นพี่ซอนต้องแสดงศักยภาพโชว์ให้รุ่นน้องจูดเบลได้เห็นซะแล้วงานนี้จีนเตรียมโดนถล่มแน่ ด่วนอิชิอิตัด4รายชื่อทีมชาติไทยด่วนทีมชาติสิงคโปร์ ปรเมศอาจวิไลติดทัพ มาซาดะอิชิอิได้ตัด4รายชื่อทีมชาติไทยดวลทีมชาติสิงคโปร์ประกอบไปด้วยอนันต์ยอดสังวานอัครพงษ์พุ่มวิเศษชัยวัฒน์บุราณและธีรศักดิ์เผยพิมาย มาทาซาดะอิชิอินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตาคัพบอลโลกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบที่ 2พบกับทีมชาติสิงคโปร์ณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นและต้องยิงประตูให้ได้เยอะๆที่สุดพร้อมกับไปลุ้นผลอีกคู่ระหว่างทีมชาติจีนและเกาหลีใต้ ด่วนสื่อจีนตีข่าวใหญ่งานเข้าคูณ2ก่อนเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมชาติจีนภายใต้การนำทัพของบังโกอิวานโนวิชเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตานัดสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบ 2 โดยการบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ณสนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ 11 มิถุนายนนี้ซึ่งผลการแข่งขันจะส่งผลต่อการเบียดเข้ารอบกับทีมชาติไทยล่าสุดนะครับกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศจีนนอกจากจะขาดอาหลันแข้งตัวโอนสัญชาติที่รับบาดเจ็บจากเกมพบกับทีมชาติไทยต้องพักยาวแล้วแต่ว่าล่าสุดทีมชาติจีนงานเข้าคูณ2สื่อจีนหลายสำนักรายงานข่าวใหญ่ตรงกันว่าทีมชาติจีนจะไม่สามารถใช้งานอูเล่ยดาวรุ่งตัวเก่งคนสำคัญในเกมที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ได้ ซึ่งทางสื่อจีนเปิดเผยว่าอูเล่ยล่าสุดที่เกาหลีใต้ก็มีการประคบเย็นที่หัวเข่าตลอดเวลาการขาดอูเล่ยจะส่งผลต่อเกมรุกทีมชาติจีนอย่างแน่นอนและจะนำพาไปสู่ผลการแข่งขันในแมตช์ชี้ชะตาในครั้งนี้นะฮะ มาดามแป้งเผยรอบ 2 เจอจุดเบลราชมังคลามีเซอร์ไพรส์ใหญ่รอบ 3 2 แข้งท็อป มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยล่าสุด จูดซุนซับเบลตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยเตรียมเข้าไปเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติสิงคโปร์ณสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 11 มิถุนายน พร้อมเผยข่าวดีหากทัพช้างศึกสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 3 คัดบอลโลกโซนเอเชียได้ เตรียมอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่จูดซุนซับเบลลงเล่นกับทีมชาติไทยรวมถึงคนที่จะกำลังติดต่ออยู่ณตอนนี้อีกด้วยคือเอลิคาวฟูลแบ็กตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดน โดยเจ้าตัวสนใจย้ายมาเล่นกับทีมชาติไทยหรือไม่หากเข้ารอบ 3 คัดบอลโลก ด่วนทีมชาติสิงคโปร์เจอข่าวร้ายก่อนชี้ชะตากับทีมชาติไทย สะเทือนทัพเดอะไลออน ข่าวใหญ่ล่าสุดนะครับโอกุระหัวหน้าโค้ชทีมชาติสิงคโปร์ติดโควิดซึ่งนั่นส่งผล ให้เขาไม่สามารถคุมทีมข้างสนามนัดที่ทีมชาติสิงคโปร์พบกับทีมชาติไทยได้ตอนนี้ทีมชาติสิงคโปร์มีคิวลงสนามพบกับทีมชาติไทยการแข่งขันฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 11 มิถุนายนนี้ซึ่งเกมดังกล่าวนะครับเป็นแมตช์ชี้ชะตาเข้ารอบ 3 ของทีมชาติไทยที่พบกับทีมชาติจีนการที่ทีมชาติสิงคโปร์ไม่มีโอกุระคุมทัพข้างสนามย่อมส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของทีมอย่างแน่นอนนะครับ ลงสนามวันนี้นะครับช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ แมตช์ชี้ชะตา ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดนะครับมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยของเราเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกการแข่งขันฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบ 2 เปิดบ้านรับการเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันอังคารที่ 11 มิถุนายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นและต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุดพร้อมกับไปลุ้นคู่ระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติจีนให้แพ้นะฮะห้ามเสมอหรือว่าชนะนะครับถ้าจีนทำได้ก็จะเข้ารอบไปเลยนะฮะ ด่วนสื่อเกาหลีใต้ชี้ชัดผลทีมชาติไทยสิงคโปร์รวมถึงเกาหลีใต้เจอจีน ก่อนเกมแมตช์ที่ตาคัดบอลโลกกลุ่มไทยสื่อยักษ์ใหญ่เกาหลีใต้วิเคราะห์ผลการแข่งขัน2คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ณสนามราชมังคลากีฬาสถาน และทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติจีนณสนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมปรากฏว่าสื่อเกาหลีใต้มองว่าทีมชาติไทยมีรูปแบบการเล่นเกมรุกที่ดุดันในขณะที่สื่อสิงคโปร์มีความมั่นคงในแดนกลางแต่ว่าสื่อเกาหลีใต้มองว่าสิงคโปร์มีปัญหาเรื่องของเกมรับส่วนไทยก็เล่นเกมรับได้อย่างมั่นคงในเฉพาะครึ่งแรกมีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะทำประตูได้ในเกมนี้ สื่อเกาหลีใต้มองว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ 2-1 สื่อเกาหลีใต้มองว่า2คนที่ทำประตูให้กับไทยก็ประกอบไปด้วยสุพนัทเหมือนตาและสุภชัยใจเด็ด ส่วนทีมชาติเกาหลีใต้ทางสื่อแดนสูงขาวมองว่าพวกเขามีขุมกำลังที่ครบสมบูรณ์แบบมีความดุดันในเรื่องของเกมรุกเกมรับก็มีความสมดุลมั่นคงสื่อเกาหลีใต้มองว่าทีมชาติเกาหลีใต้จะชนะจีน 3-0 นะฮะโดยระบุว่าผู้ที่ทำประตูในเกมนี้ก็ประกอบไปด้วยซงฮึมิน อิคังอิน และฮาวันฮีซา ซึ่งหากผล งานของทั้งสองคู่ออกมาดังที่สื่อเกาหลีใต้ระบุทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบที่3ต่อไปนะฮะ สุดยอดกันเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 มิถุนายนนะฮะ